สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดาวเด็ดพารวยนะครับ ผมอาจารย์ออสตักศิลาครับ วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ตรงกับวันขึ้นแปดค่ำ เดือนยี่ ปีเถาะนะครับ ดวงของวันนี้นะครับ มิควรทำการออกรถ แต่งงานขึ้นบ้านใหม่นะครับ ทิศมงคลโชคลาภของวันนี้นะครับได้แก่ทิศเหนือนะครับสีมงคล สีโชคลาภนะครับ แนะนำให้ใส่สีน้ำเงินสีฟ้านะครับ สีที่ไม่ควรใช้เลยนะครับ สีชมพูสีม่วงสีดำสีแดงนะครับ วันนี้นะครับผมแนะนำให้ ทำบุญเกี่ยวกับเลี้ยงอาหารเด็กนะครับ แนะนำให้เสี่ยงโชคเกี่ยวกับเด็กที่บ้านของท่านนะครับ หรือจะให้ลูกของท่านนะครับหยิบ เสี่ยงโชคให้นะครับหยิบลอตเตอรี่ให้ก็ได้ครับ ก็จะมีโชคใหญ่เลยนะครับ วันนี้สิ่งที่ต้องควรระวังให้มากๆนะครับ ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ โรคที่เคยเป็นอยู่นะครับก็ ระวังอาจจะกลับมา ระวังของเรื่องของการใช้จ่ายนะครับที่ไม่คิดนะครับ อาจจะมีปัญหากับครอบครัวได้นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับกับงวดที่แล้วนะครับ เลขของผมก็ แตกนะครับหนึ่งสี่ก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตาม ในเลขของตารางของผมนะครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับท่านที่ถูกด้วยครับ เดี๋ยวผมก็จะมา บอกดาวเด่นของ งวดนี้กันเลยนะครับ ช่วงเวลาของเลขรัฐบาลไทยก็ออกเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกานะครับ มาชมดาวเด่นดวงแรกนะครับ ผมก็จะใช้หลักวิชาการให้ฤกษ์ชั้นสูงกับวิชาทักษะยุคนะครับมาจับดาวเด่นให้กับท่านผู้ชมมาชมดวงแรกเลยดีกว่านะครับดวงแรกนะครับผมให้เป็นดาวศุกร์หก ดวงที่สองผมให้เป็นดาวอังคารสามนะครับ ดวงที่สามนะครับให้เป็นดาวพระเกตเก้า สามดวงนี้นะครับเป็นดาวเด่นนะครับของผมนะครับ มาชมอีกสามดวงที่เหลือนะครับ ดวงที่สี่ให้เป็นดาวจันทร์สองนะครับดวงที่ห้านะครับให้เป็นดาวเสาร์เจ็ด และดวงสุดท้ายนะครับดาวพุธสี่นะครับ ท่านก็สามารถนำตัวเลขของผมนะครับไปสับวินสับไขว้สับตำแหน่งได้เลยนะครับสองตัวสามตัว ผมก็จะมาจับดาวเด่นให้กับท่านผู้ชมนะครับเป็นคู่ๆนะครับ หกสามนะครับหกเก้าหกสองหกเจ็ดหกสี่นะครับ เอาสามมาจับเลยนะครับสามเก้า สามสอง สามเจ็ด สามสี่ เอาเก้ามาจับเลยนะครับเก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า สี่นะครับ ส่วนที่เหลือท่านก็สามารถจับเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เอาตัวเลขของอาจารย์ท่านอื่นมาจับร่วมกันได้นะครับ ส่วนสามตัวนะครับผมก็จะมาให้สี่คู่นะครับ มีหก สาม สองนะครับ หก สาม สี่ หก สาม เจ็ด สาม เก้า สองนะครับก็ครบแล้วนะครับ ท่านก็นำไปเสี่ยงได้เลยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนำตัวเลขของผมไป เสี่ยงกันด้วยนะครับ ผมก็จะมาฟันสองตัวเลยครับให้กับท่านผู้ชมนะครับ ตัวเด่นสองตัวของผมผมให้ กับเลขรัฐบาลไทยนี้ตัวเด่นสองตัวก็ ดาวอังคารสามครับดวงแรกและดวง ที่สองครับให้เป็นดาว ศุกร์หกสองดวงนี้เป็น วิ่งลูดนะครับก็ขอให้กับท่านผู้ชมทุกท่านผู้ติดตามทุกท่านโชคดีต้อนรับปีใหม่กันเลยนะครับ ส่วนท่านผู้ชม ที่สนใจเข้ากลุ่มนะครับก็ โทรมาที่ เบอร์นะครับศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า หก สาม เก้า เจ็ดนะครับเป็นเบอร์เบอร์ของผมเป็นไลน์ด้วยนะครับและมีอีกช่องทางหนึ่งก็ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถเข้ากลุ่มฟรีนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็จะมาอวยพรให้กับท่านผู้ชมนะครับ Happy New Year นะครับก็ขอให้มีแต่ความสุข ความเจริญนะครับ สุขสวัสดีมีโชคมีชัยนะครับ การงานของท่านเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ตลอดปีนะครับ ด้วยรักจากใจนะครับอาจารย์ออสตักศิลานะครับ โชคดีกันทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปรัฐบาลไทยงวดหน้านะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ